อาจารย์คนรีบอาจารย์นะ
โกเป็นอาจจะเต้าคลั่งนะ
จะเต้าคลั่ง จะเต้าเหรอ
โอ้ยเด้ ถ้าอ้อยหมดชายรูปรวมบอกเลย
ครับ
จับได้เหรอ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ครับผม
ไหลได้ไหม
หนึ่ง สอง
ไหลนะ ไหลได้นะ
ไว้นึกง่า อู้นึกปลอ นึกกาดปลอ
หนึ่ง สอง สาม ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ขอให้เจริญและเจริญ เงินไหลนองทองไหลมา การงานก้าวหน้า การค้ารุ่งโรจน์ อนาคตสดใส ขอให้เป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดิน มีกินไม่ใช้ไม่ขาดสาย มีบ้านหลังใหญ่ทรงไทยเลิศหรู ปรารถนาเงินให้สมปอง ปรารถนาทองให้สำเร็จ ปรารถนาเพชรก็ขอให้เจอแต่เพชรเม็ดแวววาว
สาธุ สาธุ สาธุ
แต่ว่านายมีบารมี
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สาธุ สาธุ
อันนี้ไปบ้านรอง ไปเอาไม้ให้นาย
ครับผม ไป
ครับผมท่านครับ ขอบคุณมากๆ ครับ มาเยี่ยมนะครับ ขอบคุณมากๆ นะท่านครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยายเมากลับก่อนนะคะ
ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ วันนี้นะครับ รู้สึกดีใจนะครับ ที่ทีมงานทางอำเภอท่าตูมใช่ไหม อำเภอท่า ปลัด พร้อมกับปลัดจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็นายอำเภอท่าตูมนะครับ มาเยี่ยมเยียนนะครับ รู้สึกภูมิใจดีใจนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ได้พบปะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เจ๊เอ้ย สวัสดีครับยัง ทักทาย FC ก่อนลูก ทักทายก่อนเร็ว ทักทายก่อน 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 สวัสดีครับ เสียงอยู่ซ้าย เสียงอยู่ซ้าย ครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับ ที่ FC นะครับ เห็นว่า เอ๊ะ ควาญช้างเอายางมาใส่งาทำไม เดี๋ยวจะตามพาไปดูนะครับ ปลัดจังหวัด ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กว่าเจ้าใหญ่นายโตนะครับ จะมาเยี่ยมเราได้ แต่วันนี้ <laughs> สุดยอดนะครับ นายท่านมาแล้วนะครับ นายท่านถามว่าผู้ใหญ่จำผมได้ไหม งงเลยครับ
สุนะ
งงเลย
อนุให้สุนนแค่นึงบอลไป
มอ
โอ้ ทับไทย ทับไทย ทับไทย
กะลอ
เออ
กะลอ ฮะ
บ้านโนนแคน
ครับ จะสาธิตการใส่ยางให้ดูนะครับ อันนี้เป็นยางมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่ เพราะว่าของเราไม่ใช่ช้างเล็กนะครับ ของเราช้างใหญ่นะครับ ใหญ่จริงๆ นะครับ FC บางท่านก็ถามว่า เอ้า ลุงเหมาเอายางไปใส่ไว้ทำไม ยางรถ ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เนี่ย เวลาบางทีเราไม่ได้ใส่นะครับ สังเกตดูนะครับ ก็จะสึกหรอนะครับ ทำให้งาของเราเสียรูปเสียทรงนะครับ ไม่หล่อ ตามมาดูนะครับ เมื่อกี้ปลัดจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถามว่าผู้ใหญ่จำผมได้ไหม ผมงงครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้มีโอกาสไปที่สุรินทร์นะครับ ที่ไหนได้ ท่านมาเมื่อวันที่ 14 กุมภานะครับ ท่านมางานสมรสนะครับ บนหลังช้างนะครับ แต่ท่านจำผมได้ แต่ผมจำท่านไม่ได้ แต่ท่านก็อธิบายนะครับ ก็ท่านเป็นคนที่บอก ท่านบอกว่า ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยได้ขึ้นช้างเลย ได้ขึ้นครั้งแรกรู้สึกดีใจนะครับ ได้ขึ้นหนุ่มเสกนะครับ ซึ่งเป็นช้างดารานะครับ องค์บากนะครับ ภาค 23 นะครับ ท่านก็วันนี้ท่านติดใจนะครับ วันนั้นท่านบอกจะนั่งงาอยู่ แต่พอดีเวลาไม่อำนวยนะครับ วันนี้ท่านก็มาแล้ว จัดไปแล้วครับ จัดให้ พร้อมกับลอดท้องช้างนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์นะครับ เสริมดวงเสริมบารมีให้ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับ แต่พอดีไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ให้กับ FC ได้ดูนะครับ ก็ถือว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของการต้อนรับพ่อบ้านพ่อเมืองนะครับ มีทั้งนายอำเภอ มีทั้งปลัดจังหวัด ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทั้งท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านกำนันตำบลกะโพนะครับ ถือว่าวันนี้นะครับ เราก็มีโอกาสนะครับ ได้ต้อนรับคณะผู้นำนะครับ ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ที่ วันนี้นะครับก็วันที่ 12 แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จริง ๆ ก็เป็นวันช้างไทยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับเรานะครับควานช้าง จะเป็นวันไหนๆนะครับ หัวใจเราก็คือหัวใจช้างอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันช้างไทย แต่ถ้าทุกปีก็จะจัดนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ มีโรคระบาดนะครับกำลังระบาดนะครับ ก็เลยต้องงด ปีนี้งดนะครับ วันช้างไทยงด แล้วก็ประเพณีสงกรานต์นะครับ ของวันที่ 13 เมษาของทุกปีที่ทางโครงการจัดนะครับ ปีนี้ก็งดนะครับ งดแล้วนะครับ ประกาศยกเลิกในการจัดงานวันช้างไทยและวันสงกรานต์อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ ฉะนั้นสำหรับ FC นะครับ ที่จะมาเที่ยววันช้างไทยนะครับ ปีนี้ไม่มีนะครับ ปีนี้ไม่มียกเลิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าอยากมาเที่ยวจริง ๆนะครับ ก็มาได้นะครับ ถึงจะไม่เป็นวันช้างไทยนะครับ แต่เราคนไทยหัวใจช้างนะครับ ไม่ต้องห่วง มาเที่ยวนะครับ ยินดีต้อนรับให้บริการนะครับ ทุกอย่างนะครับ มาหาเราได้นะครับ ที่หมู่บ้าน 20 หลังนะครับ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาหาเราได้เลยสำหรับ FC ที่จะมาเที่ยวนะครับ มาได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ พูดถึงว่าคนที่ใส่คนแรกนะครับ ที่ค้นคว้าแล้วใส่คนแรก ผมเป็นคนใส่คนแรก ในการใส่ยาง เมื่อก่อนไม่มีใครใส่หรอกครับ ตอนนั้นผมอยู่ที่พัทยา ผมก็ใส่นะครับ เมื่อก่อนแรกๆ ผมพยายามหาทุกอย่าง ผมก็ใส่ถุงเท้าถุงมือนะครับ ถุงปลอกมือ ผมก็เอามาใส่ ใส่แล้วมันก็ไม่อยู่ ผมก็เลยนึกได้ว่าเราลองเอายางมอไซค์นะครับ คนแรกนะครับที่ผมทำแล้วก็ใส่หาเข็มขัดหาอะไรมาใส่ เมื่อก่อนผมใส่แรกๆนะครับ ผมเอายางในมอไซค์มาพันรัดไว้ นี่ผมใส่ตั้งแต่หนุ่มเสกยังเล็ก ๆ อยู่เลยนะครับสำหรับยาง ผมก็พยายามดัดแปลงหาวิธี เพราะว่ามันใส่อะไรมันก็ไม่อยู่นะครับ เพราะว่าช้างนี่เขาก็จะหนึ่งเขาจะเอาออกสองเวลาเขานอนน้ำหนักเขาเยอะนะครับ เวลาเขานอน ก็จะทำให้สึกหลอแล้วก็ขาดไปได้นะครับ ผมก็เลย เออลองไปหาดูเข็มขัดเห็นเขารัดท่อนะครับ ก็เลยเอามาสวมดู ก็อยู่นะครับ พอทีนี้พอใส่ไปก็คนเห็นก็ใส่ทำตามกัน ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์อะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราได้ค้นหาในสิ่งที่ดีๆ มาใส่นะครับ ทีแรกตอนที่ผมอยู่พัทยาผมใส่คนแรกเลย แล้วคนอื่นก็ใส่ตาม บางคนเขาก็บอกว่าใส่ไม่อยู่ ก็ลองหาเข็มขัดรัดข้อนะครับ มาทำมาใส่ ทุกวันนี้ก็ใส่ตามกันเกือบก็เยอะอยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าดีที่เราได้ทำแล้วก็มันได้ประโยชน์สำหรับควาญช้างนะครับ ที่ทำต่อจากเรานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ เกือบแล้ว
10
10 แล้ว ตอนนี้ก็น้ำมันนะครับ เมื่อกี้นะครับ ทางผู้ที่มาตรวจ มาเยี่ยมชมนะครับ มาเยี่ยมช้างนะครับ บอกว่าผู้ใหญ่ดูสุขภาพดีมากนะครับ ผมก็ฟังอยู่ แต่ว่าช่วงนี้นะครับ ผมพูดตามความเป็นจริง ช่วง 4 วัน 5 วันที่ผ่านมานี่สุขภาพไม่ไหวนะครับ ก็เลยต้องอาศัยลูกหลานนะครับ ช่วยขี่ช้างบ้างอะไรบ้าง ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ เบาหวานน้ำตาลขึ้นนะครับ ก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ หนุ่มเสกเอ้ย ขอบคุณครับ FC ก่อนเร็ว ทิ้งก่อนลูก ทิ้งก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณครับ FC ก่อนเร็ว หนุ่มเสกครับ ครับ ขอขอบคุณนะครับ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามเรานะครับ ก็ขอให้ FC นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ ฝากช่องพลายหนุ่มเสกด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ